เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องนะคะ สามรุ่นใหม่ของ Tineco นะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนประกอบนะคะ อืม นี่ อันนี้ในเซตเขาก็จะมีทั้งหมดสามหัว อืม ก็รุ่นนี้จะเป็น Tineco เอ สามสิบ เอส Pet นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีแท่นวางเหมือนตัวเก่านะ แต่ว่าในส่วนของดีไซน์ ดูสวยขึ้น ดูสวยขึ้นนะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวให้พ่อป้อมลองทดสอบนะคะ อ่ะ ป๊าเปิดดิ รุ่นนี้มีไฟ มีไฟ แอล อี ดี นะ ถ้าในความรู้สึกแม่จอยนะ ตัวนี้ถือว่ายังถือว่าหนัก เพราะว่า เอ่อ น่าจะเป็นตัวที่ใส่ฝุ่นเนี่ย มันจะค่อนข้างใหญ่กว่าเดิม มอเตอร์ใหญ่ขึ้น รุ่นต่อมาจะเป็น Tineco Pure One A ห้าสิบ S Pet นะคะ รุ่นนี้ก็ดูแล้วนะคะ มีความทันสมัยขึ้นนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ดูเก๋ดีนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบฝุ่นชิ้นเล็ก อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ สามารถเลือกได้ ก็เหมือนเดิมสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีสามหัว มีแบบถูถูพื้นนะคะ แล้วก็มีแบบดูดฝุ่นเล็ก แล้วก็มีดูดไรฝุ่นนะ ก็ตัวนี้เขาจะมีข้อต่อที่สามารถงอได้นะคะ แต่ส่วนตัวคือดีไซน์ทุกอย่างสวยหมดนะ แต่เขาแบบไอ้ตรงที่เก็บอะต้องเจาะผนังทุกคน สำหรับรุ่นนี้นะ สองรุ่นเนี้ย แต่ว่าดีไซน์สวยขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลย อ่ะเดี๋ยวดูพ่อประกอบนะคะ อ่ะนี่นะ นี่ อ่า อ่ะสำหรับรุ่นนี้ที่มีการงอได้ อ่ะป๊าป๊าลองปรับงอสิ กดไปด้านหลังนะคะ อ่ะนี่เขาก็จะสามารถนอนราบนะคะ สำหรับโซฟาเตียงนะ อันนี้ก็จะเหมาะ คือเครื่องดูดฝุ่นบางรุ่นมันไม่สามารถนอนราบได้นะคะ ก็อันนี้ก็จะแบบเราจะได้ไม่ต้องแบบนอนแบบก้มลงไปขนาดนั้นนะเนาะ ก็ใช้การปรับเอา เดี๋ยวให้พ่อลอง ลองสาธิตการใช้นะคะ อ่ะ นี่ ลองเปิดจริงสิ อ่ะ
อุ้ยมีแสงสีเขียว
มีไฟแอล อี ดี สีเขียวนะคะ สีเขียวมันจะช่วยในเรื่องของการเห็นนะคะ ฝุ่นที่แบบชัดมากกว่าเดิมนะ นี่ก็เป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็คือข้อดีสำหรับรุ่นนี้เนาะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ แบรนด์ Tineco เนี่ย วัสดุแบบดีมากทุกคน น่าจะดีสุดตั้งแต่แม่จอยมีเครื่องดูดฝุ่นมานะ แต่ว่าค่ายอื่นแม่จอยก็ยังไม่เคยลองนะ อ่ะ อันนี้นะคะ พอถูแบบนี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บ ถ้าเราต้องการปรับตรง เราแค่ดึงนะคะ อ่ะ กลับมาปุ๊บ เขาก็จะเป็นแบบตรงเลยนะ เอ้ย มีแต่ชอบอันนี้ไฟมากนะคะ เดี๋ยวลองดูไฟดิว่ามันแบบชัดแค่ไหน ดูไฟนะ อ่ะ ฟ้าส่องสิ อันนี้คือชัดมากนะทุกคน คือไฟสีเขียวมันจะแบบเห็นชัดเวอร์เลยนะ อ่า เนี่ย เลิศ เดี๋ยวทดสอบจริงแล้วจะมาสาธิตให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม หัวเหมือนกันนะ แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะมี station นะคะ เก็บฝุ่น ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยของ Tineco สำหรับรุ่นนี้เลย อืม อันนี้นะคะ อันนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวให้พ่อประกอบให้ดูนะ อ่ะ ถ้าเราแกะกล่องเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็แกะทุกชิ้นออกมาก่อนเนาะ เดี๋ยวจะให้พ่อประกอบให้ดูนะคะ ทำการแกะสายก่อนนะคะ แล้วก็มาวางข้างล่างแท่นแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ตรงแท่นนะคะ มันจะมีช่องใส่สายตรงนี้นะ อ่ะ ใส่เรียบร้อยปุ๊บก็เอาตัว ตัว station มาวางนะคะ วางถูกจังหวะปุ๊บมันจะดังกิ๊กนะ อ่า เรียบร้อย อ่ะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ หันหน้า Tineco เข้ามาออก ออกมาตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ อ่า แล้วก็ชิ้นต่อไปค่ะ ตรงนี้นะ อ่ะ เสียบให้ดังกึก อ่ะ โอเค อ่ะ แล้วก็เสียบ เอาตัวดูดพื้นนะคะ อ่า ก็วางบน station ของเขา นี่ก็วาง แบบนี้ นี่ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะมีที่วาง ดูดไรฝุ่นนะคะ แล้วก็ดูดฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว อืม นี่ เดี๋ยวชาร์จแบตให้เขาก่อนนะคะ มาทำความรู้จัก สาม รุ่นก่อนค่ะ ด้านขวามือเนี่ยก็คือเป็น Tineco Pure One นะคะ เอ สามสิบ เอส Pet นะ ตัวกลางก็คือ Tineco Pure One นะคะ เอ ห้าสิบ เอส Pet นะคะ แล้วก็ตัวซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็น Tineco Pure One Station ไฟว์ นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม รุ่นที่ออกใหม่ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าความแตกต่างทั้ง สาม รุ่น เราควรที่จะเลือกรุ่นไหนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เอ่อ ตัวนี้ตัวก้านนะ ตัวก้านจะเป็นแบบตรงๆเลย มีทั้งหมด สาม หัวนะคะ ก็คือตัวดูดนะคะ ตัวหัวเล็ก แล้วก็ตัวดูดไรฝุ่นนั่นเองนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ในเรื่องของการดูดบอกเลยว่า Tineco เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แม่จอยมั่นใจว่าการดูดเขาดีมากๆนะคะ แล้วก็วัสดุแข็งแรงทนทานด้วยนะคะ วิธีการใช้งานสำหรับรุ่นนี้กดเบาๆที่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหม หน้าจอก็จะขึ้นนะคะไฟจะเป็นไฟแนวสีขาวแบบนี้เนาะ ก็คือสามารถทำให้เห็นฝุ่นได้ชัดเจนมากขึ้น การใช้งานมีโหมด Eco Auto นะคะ แล้วก็มีโหมด Max นะคะ มีทั้งหมด สาม โหมดค่ะ อ่า มีทั้งหมด สาม โหมดเนาะ แล้วก็ปิดตรงนี้นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของฝุ่นเราก็จำเป็นที่จะต้องเอาฝุ่นไปเทเองนะคะ วัสดุถือว่าแข็งแรงทนทานมากๆ มีทั้งหมดหัวเปลี่ยนเนาะ สาม หัวอย่างที่แจ้งไปนะคะส่วนสำหรับรุ่นนี้นะคะ อันนี้เนี่ยแม่จอยก็ชอบมากๆนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะที่มีความแบบเอ้ยสวยงามนะคะ และที่สำคัญไฟของเขาจะเป็นไฟสีเขียวค่ะ ซึ่งแสดงสถานะเหมือนแบบว่าทำให้เราอ่ะเห็นฝุ่นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็เช่นกันอันนี้เป็นออโต้นะคะ Eco Auto แล้วก็ Max ค่ะ แรงดูดดีมากๆนะคะ แรงดูดดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะ สำหรับรุ่นนี้ก็คือข้อต่อตรงนี้ค่ะ สามารถงอได้เนาะ สามารถงอได้นะคะ ก็สามารถแบบว่าเขาเรียกว่าโค้งแล้วกันเนาะ อย่างที่พ่อสาธิตไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็นี่ก็คือรุ่นนี้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงบริเวณจุดนี้ค่ะ เขาสามารถนะคะ ดูดเนาะ ในส่วนของฝุ่นเล็กแล้วก็ฝุ่นที่มีขนาดใหญ่ได้ด้วยนะคะ เออ แรงดูดไม่ต้องพูดถึงนะ บอกเลยว่า Tineco แรงดูดดีมากๆค่ะและสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เอ่อ ที่ชอบมากๆเลยนะ ก็คือตัว station ของเขานะคะ ที่ค่อนข้างที่จะแบบเหมือน เหมือนแบบ พอเราเอาไปวางปุ๊บอะค่ะ เขาจะมีการดูดฝุ่นนะคะ แล้วดูดฝุ่นตรงนี้ไม่พอนะ เห็นว่าเขามีการดูดตั้งแต่ตัวนี้นะคะ เข้าไปเก็บเลย เพราะว่าบางทีถ้าสมัยก่อนนะคะ ตัว ตัวไม้เนี่ย ถ้าสมมุติมันมีฝุ่นค้างอยู่เนี่ยค่ะ ก็คือมันจะดูดเก็บไม่หมดถูกต้องป่ะ แต่ว่ารุ่นนี้เขาบอกว่ามันมีการดูดตั้งแต่ของตัวขาเนี่ยเข้าไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีฝุ่นติดค้างอยู่ในตัวเครื่องเลยนะ อ่ะ แล้ววิธีการใช้ทำยังไงนะ ก็คือเก็บนี่นะคะ ดึงแบบนี้มาเนาะ แล้วก็ไฟตรงนี้นะคะ ก็เป็นไฟสีเขียวเหมือนกัน ระบบนะคะเหมือนกัน Eco Auto Max นะคะ มีสาม มีสามตัวเหมือนกันนะคะ แต่รุ่นนี้ก็งอไม่ได้นะคะ หลักๆก็คือดูดฝุ่นนะคะ ดูดฝุ่นแต่งอไม่ได้เนาะ ถ้าใครอยากงอได้ก็คือตัวกลางเลยนะจ๊ะ
อ่ะในส่วนให้ดูคร่าวๆเนาะเห็นปะฝุ่นมันจะแบบเห็นชัดนะคะ ดูดแบบเกลี้ยงสนิทแน่นอนนะ ถ้าสำหรับไฟนี้นะคะ ถ้าสมมติแบบนี้เราจะมองไม่ค่อยออกเห็นปะแต่ถ้าส่องเข้าไปใกล้ๆโหชัดมากๆนะคะทุกคน นี่นะ เห็นไหมพื้นพรมยังเห็นเลยอะ <laughs> อ่ะให้ดูตรงนี้นะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันคงไม่มีอะไรถูกต้องปะแต่พอส่องเข้าไปใกล้ๆ เห็นไหมคะ เห็นขนไหม ขนแมวคือเห็นชัดมากด้วยนะ แต่เมื่อกี้คือมองไม่ค่อยชัดเนาะ และบางยี่ห้อดูดพรมไม่ได้นะ แต่ว่าอันนี้คือดูดดีมากๆนะคะ ดูดดีมาก ดีสุดนะคะ แล้วสมมุติเรา อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ เสร็จปุ๊บเราก็เอาเขาขึ้นแท่นนะคะ เพื่อจะทำการชาร์จไฟนะคะ ปึ๊บ อ่ะ นี่นะ แล้วเดี๋ยวตัวเครื่องเห็นปะ มีการดูดฝุ่นนะคะ ดูดฝุ่นเก็บขึ้นไปนะคะ นี่คือข้อดีของตัวนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าให้แม่จอยแนะนำสำหรับตัวไหนที่ ที่แบบโอเคคือตัวนี้นะคะ ไม่เสียเวลาไม่ต้องเสียเวลาเอาเอาเอาฝุ่นไปทิ้งนะคะ ถ้าสมมุติเต็มก็คือเอาข้างล่างเนี่ยไปทีเดียวเลยนะคะ เนาะก็หลักๆเนี่ยตอนนี้ของที่บ้านแม่จอยก็จะมีสามตัวนี้เนาะก็จะเป็นตัวดูดถูนะคะ แล้วก็ตัวตัวตัวที่มาตั้งเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ตัวตัว robot นะคะ เดี๋ยว robot อีกรุ่นใหม่ล่าสุดกำลังจะมา เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวเปรียบเทียบกับตัวนี้อีกทีหนึ่งกับตัว เอ็น สามสิบ นะจ๊ะ
หวังว่าคลิปแกะกล่องของแม่จอยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ใครกำลังเล็งสามตัวนี้อยู่นะคะ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ ว่าคุณจะเลือกรุ่นไหนดีนะ ครั้งหน้าเดี๋ยวถ้ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจนะคะ แม่จอยก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องแม่จอยไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆเกี่ยวกับบ้านแม่จอยจะมาแนะนำเพื่อนๆแน่นอนค่ะ